วิเคราะห์โดมินิค โซบอสไลจากเพลย์เมเกอร์สู่นักเตะสารพัดประโยชน์ในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตสวัสดีครับผม BM เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของโดมินิค โซบอสไลครับกับผลงานเกมล่าสุดนะครับที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะทางด้านของนิวคาสเซิลไปอย่างสุดมัน 3-2 แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับ อยากจะรบกวนแฟนๆ ของเหล่า The Kop นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ด้วย และที่สำคัญอยากจะคอมเมนต์คิดเห็นกันอย่างไรกับคอนเทนต์นี้สามารถจะแสดงความคิดเห็นลงมาได้นะครับ และที่สำคัญเลย awaygoal ของเรามีในเรื่องของปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถ donate ให้มากันได้ หลังจบเกม Monday Night นะครับในเกมระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คครับรับการมาเยือนกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยลิเวอร์พูลเฉือนชนะไป 3-2 นะครับทั้งที่นำอยู่ 2-0 แล้วก็ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับโดยรูปเกมแล้วอ่ะผมมองว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ยังดูดีกว่านะแต่ว่าโอเคอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับแล้วก็จุดเนี้ยผมมองว่าสำหรับลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากแต่ว่าผมมองว่าไอ้วิธีแก้ตรงนี้มันสามารถแก้ได้เพราะว่าลูกที่โดนเนี่ยมันเป็นลูกที่เกิดจากการครอสบอลนะครับหรือเปิดยาวมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของจังหวะฟุตบอลที่ผมว่ามันสามารถแก้ได้นะครับแต่ว่าเราดูโดยรวมวิธีการเล่นเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับการเซตเกมบิวอัพเกมอย่างเงี้ยผมมองว่ายังดูดีนะครับทีนี้ถามว่าวันนี้ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลมีเขาเรียกอะไรปัญหาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับก็คือทางด้านของแบ็คขวาเพราะว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่มีทางด้านของเจอร์มี่ฟินปงนะครับที่เจ็บแล้วก็ทางด้านของคอนเนอร์แบดลีย์ก็น่าจะยังไม่ฟิตแบบเต็มสูบเต็มร้อยนะครับเกมนี้เลยทำให้อาร์เนอร์สล็อตนะครับใช้ทางด้านของโดมินิค โซบอสไลแทนที่จะเป็นทางด้านของโจโกเมสนะครับหรือแม้กระทั่งเอนโดรวมถึงคอนเนอร์แบดลีย์ซึ่งใครจะไปคิดนะว่าตำแหน่งเนี้ยสำหรับโซบอสไลผมว่าเล่นไม่ได้แย่นะครับไม่ได้ดีถึงขั้นเนี้ยบหรือ perfect นะแต่พอเอาโซบอสไลไปเล่นตรงนั้นผมว่ามันก็ยืดหยุ่นในตำแหน่งที่โอเคเลยนะครับถือว่าทดแทนได้ดีในระดับหนึ่งบวกกับต้องบอกว่าเหมือนโชคยังเข้าข้างเพราะนิวคาสเซิลเนี่ยเขาไม่มีกองหน้าตัวหลักนะครับมันเลยทำให้บางจังหวะเนี่ยถ้าเป็น real กองหน้าจริงๆเนี่ยโซบอสไลอาจจะพลาดหรือว่าเสียประตูแล้วก็ได้นะครับนี่อยากให้ดูจังหวะแรกนะครับสำหรับโซบอสไลกับการเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาวันนี้เนี่ยต้องยอมรับเขาว่าทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตใช้โซบอสไลในตำแหน่งแบ็คขวาที่เป็น invert นะครับเข้ามาเล่นเหมือนทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนเลยนะครับในจังหวะเซตเกม ตั้งแต่แดนของฝั่งตัวเองเนี่ยบิวอัพตั้งแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวโซบอสไลจะไม่ยืนชิดทางด้านริมเส้นนะครับแต่จะคอยขยับเข้ามาเล่นตรงกลางเพื่อให้ทั้งโกนาเต้ฟานไดนะครับหรือเอลซอนเบเกอร์เนี่ยสามารถออกบอลได้นะครับซึ่งถือว่าผมมองว่าโอเคนะตำแหน่งนี้นะครับภาพต่อไปเป็นจังหวะที่เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาใช้โซบอสไลเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่เป็น invert เหมือนสมัยเทนเนาะซึ่งถามว่าทำได้ดีไหมผมมองว่าก็ทำได้ดีนะครับอันเนี้ยดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตำแหน่งนี้คือ invert เข้ามาเลยแล้วก็ให้พื้นที่ทางด้านของโมซาร่าเนี่ยเต็มที่ในฝั่งของริมเส้นฝั่งขวานะครับทีเนี้ยพออาร์เนอร์สล็อตใช้โซบอสไลในตำแหน่ง invert ฝั่งขวาตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่จังหวะหรือ2จังหวะนะครับเราจะเห็นได้เลยก็คือโซบอสไลจะมีจังหวะเปิด cross ball ซึ่งจากภาพเนี่ยเป็นจังหวะที่เขาได้ cross ball แล้ว cross ไปให้ทางด้านของกักโปซึ่งลูกเนี่ยผมแอบรู้สึกเสียดายถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเหมือนเปิดไม่ดีหรืออะไรสักอย่างอ่ะสุดท้ายเหมือนกับไม่ได้โอกาสยิงมั้งผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าลูกเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากให้ทางด้านของกักโปอ่ะเป็นทางด้านของเอกิติเก้นะครับผมมองว่าลูกเนี่ยมีสิทธิ์อันตรายมากกว่าเพราะว่าถ้าเราดูอะครับในพื้นที่ที่เป็นหน้ากรอบเขตโทษละกันเนาะพื้นที่ตรงกลางเราจะเห็นได้ชัดว่าถ้าเปิดไปเสา2หรือเปิดลักษณะเข้าตรงกลางเนี่ยผมว่าเหลี่ยมเนี่ยเอกิติเก้ได้เปรียบแน่นอนและสามารถคืออย่างน้อยอ่ะพุ่งไปหม่งได้โอกาสเป็นประตูเนี่ยมากกว่าแต่ choice เนี่ยแอบเสียดายที่เลือกให้ทางด้านของกักโปนะครับทีเนี้ยถ้าเราไปดูอีกจังหวะหนึ่งอันนี้คือครึ่งหลังแล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราเริ่มเห็นได้ชัดว่าครึ่งหลังอ่ะโซโบสไลเริ่มมีการเล่นชิดริมเส้นมากขึ้นนะครับแต่ยัง invert นะแต่ว่ามีการเล่นคู่กับทางด้านของโมเมดซาร่ามากขึ้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เขาจะ cross ball นะครับซึ่งให้ทางด้านของโกนี่กักโปซึ่งจังหวะนี้แอบเสียดายนะครับคือจ่ายแบบผิดจ่ายพลาดชนิดที่ผมมองว่าไม่น่าให้อภัยนะกับระดับทางด้านของโซบอสไลเลยคือมันโล่งมันไม่มีใครบีบนะครับแล้วพื้นที่ที่โคดี้กัปโปจะเล่นได้เนี่ยผมมองว่ามันเยอะมันไม่ถึงขั้นต้องเปิดแบบวัดแบบ 50-50 เปิดเพื่อแบบโอ้โหให้เพื่อนทำประตูได้เลยมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันสามารถเปิดให้แบบเฮ้ยเพื่อนได้เล่นแบบเฮ้ยประคองตัวจับบอล 1-2 จังหวะเล่นอย่างเงี้ยมันยังได้แต่จังหวะเนี้ยโหจ่ายผิดเยอะเหมือนจังหวะเมื่อกี้เลยคือจ่ายพลาดเองผมใช้คำนี้ละกันนะครับซึ่งตามมาตรฐานแล้วเนี่ยถือว่าน่าเสียดายแต่โดยรวมอ่ะพอเอาโซโบสไลมาเล่นตำแหน่งเนี้ยผมก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีกับตัวทางด้านของโซโบสไลแล้วก็ในทางกลับกันถือว่าอาร์เนอร์สล็อตก็เก่งอีกแล้วนะครับคือเก่งมากๆหลังจากที่ช่วง pre-season อ่ะเขาใช้โซบอสไลในตำแหน่งกองกลางนะครับตัวเลข 8 ที่ผมแอบรู้สึกว่า มันดีนะพอมาเล่นคู่กับทางด้านของกาเวนเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตรวมถึงตัวนักเตะเองอ่ะมันมีการผมเรียกว่าอะไรคือการฝึกซ้อมหรือการพัฒนาที่มันไม่ทำให้นักเตะแบบหมดอนาคตเลยไม่ได้เล่นแต่กลายเป็นว่ามันยืดหยุ่นหาตำแหน่งที่ใช่หาวิธีการเล่นที่ใช่แล้วทำให้นักเตะคนนั้นเล่นได้ผมมองว่าเก่งมากๆสำหรับอาร์เนอร์สล็อตเนาะทีนี้อยากให้ดูจังหวะนะครับครึ่งหลังที่พอเล่นเกมรุกมากขึ้นในตำแหน่งริมเส้นเนาะของทางด้านของโซบอสไลน์เงี้ยไปเล่นคู่กับโมซาร่าคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ 1-2 กับโมซาร่าง่ายๆมากครับไม่ได้มีอะไรเลยแล้วบอลเนี่ยหลุดมาถึงริมเส้นทางฝั่งขวาซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่โบสไลก็จ่ายตัดเข้ามาปกติแต่ความน่าเสียดายคือจังหวะเนี้ยเขาจ่ายดีนะแต่ว่าไม่มีตัวชาร์จเว้ยเพราะอะไรเพราะเอกิติเก้ออกไปเล่นด้านนอกนะออกไปลงต่ำเพื่อเชื่อมฟุตบอลซึ่งจังหวะเนี้ยกลายเป็นว่าสุดท้ายฟลอเรนเวียสก็เข้าไม่ถึงอีกซึ่งผมมองว่าจังหวะเนี้ยถ้าเอกิติเก้ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหออกไปเชื่อมขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งออกไปก็เถอะแต่ว่าคือวิ่งกลับมาประจำจุดตัวเองเนี่ยในตำแหน่งกองหน้าผมเชื่อว่าถ้าเหลี่ยมเนี่ยถ้ามีผู้เล่นที่อยู่ตรงนั้นนะครับหรืออยู่ใน position ที่เอาเป็นว่าไม่ไกลกว่าทางด้านของฟลอเรนเวียสที่ต้องวิ่งเข้าหาเนี่ยคืออยู่แบบใกล้จริงๆอ่ะผมกล้าพูดเลยลูกนี้ได้แปรโล่งๆยังไงก็เป็นประตูแน่นอนครับเนี่ยคือความน่าเสียดายที่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนที่ผมบอกคือเราได้เห็นคือลูกเนี่ยมันเป็นวิธีการเล่นที่ง่ายๆ basic 1-2 กองหน้าลงไปเชื่อมนะครับลงต่ำไปเชื่อมบอลแล้วก็เล่น 1-2 กันระหว่างตัวริมเส้นแล้วก็ปาดเข้ามาเนี่ยคือวิธีการเล่นที่ผมแอบรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายมากๆสำหรับลิเวอร์พูลแล้วมันดูลื่นไหลนะครับดูเป็นการเล่นที่รู้เลยว่าเนี่ยซ้อมกันมาแบบนี้นะครับทีเนี้ยเราไปดูเรื่องของในการยืนตำแหน่งแล้วนะครับการเรื่องของการ cross บอลอะไรนะครับวิธีการยืนทุกอย่างโซบอสไลน์เนี่ยโอเคเราไปดูหมดแล้วทีนี้เราไปดูในเรื่องของเกมรับต้องบอกว่าเหมือนที่ผมบอกช่วงต้นเลยครับคือเกมเนี่ยโชคดีที่นิวคาสเซิลไม่มีกองหน้านะครับจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่แอนโทนีอีลังกาเนี่ย cross บอลเข้ามาปาดบอลเข้ามานะครับซึ่งเป็นจังหวะที่โอเคโดมินิคโซบอสไลอ่านอยู่แล้วนะครับรู้อยู่แล้วว่ามีทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนแต่ว่าลองคิดกลับกันดีว่าถ้าเป็นกองหน้าที่เคี่ยวเข้าบอลจังหวะที่มันแบบฟุบฝับได้ครับคือไหวพริบสัญชาตญาณดีกว่าทางด้านของกอร์ดอนนะมันก็มีสิทธิ์ที่จังหวะนี้จะโดนโฉบแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าผมรู้สึกชื่นชมของโซบอสไลนะนี่คือนัดแรกนะครับที่เขาต้องเล่นในตำแหน่งแบ็คขวากับทีมที่ผมใช้คำว่าก็เป็นทีมระดับมาตรฐานสูง แล้วก็อยู่ในลีกที่สูงการแข่งขันที่สูงนะครับเราต่างๆนานาในฐานะคนนอกหรือแฟนบอลเราต้องแอบกลัวลึกๆอยู่แล้วว่าเฮ้ยทางด้านของโซบอสไลอาจจะเล่นได้ไม่ดีนะครับแต่ใครจะไปคิดว่านัดแรกกับการเล่นแบ็คขวาเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมที่โอเคเลยนะอย่างที่บอกคือโอเคโชคดีที่ไม่ได้มีศูนย์หน้าตัวหลักนะครับสำหรับนิวคาสเซิลแต่ผมมองว่าตัวโซบอสไลก็เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้ไม่เคอะไม่เขินอะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นในการเล่นเกมรุกเนี่ยโอเคเรารู้อยู่แล้วว่าโซบอสไลเป็นนักเตะเกมรุกมาก่อนแต่การเล่นเกมรับของโซบอสไลอ่ะผมว่าเขาก็เป็นนักเตะที่จังหวะเนี่ยคืออ่านลูกฟุตบอลตลอดในทางกลับกันก็อ่านเรื่องของตัวผู้เล่นนิวคาสเซิลในการเล่นเกมรุกตลอดเช่นกันนะครับอย่างที่บอกคืออาจจะไม่ได้ perfect แต่โดยรวมแล้วอ่ะผมมองว่าการเล่นนะครับสมาธิวินัยอะไรเงี้ยผมว่าดีมากๆนะดีกว่าแบ็คขวาบางคนบางทีมอีกนะผมใช้คำนี้เลยนะเรื่องของสมาธิเรื่องของวิธีการเล่นอะไรดีกว่าบางคนอีกที่เล่นแบ็คขวาอาชีพนะครับอันนี้อีกลูกหนึ่งจังหวะเนี้ยจริงๆผมว่ามีโอกาสเข้าสูงกว่าลูกเมื่อกี้นะแต่ว่าอย่างที่บอกคือพอเป็นแอนโทนีกอร์ดอนนะครับวิธีการเข้าหาฟุตบอลวิธีการเล่นฟุตบอลมันอาจจะไม่ได้อันตรายเท่ากับศูนย์หน้าจริงๆไว้ซึ่งจังหวะเนี้ย โซบอสไลอ่านเกมไว้แล้วนะครับว่าโอเคจะต้องปาดมาในทางกลับกันเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามีทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนจะเห็นได้ชัดว่าคือเหมือนพอเขาไม่ใช่แบ็คขวาอาชีพอะเขาจะพยายามเล่นก่อนหนึ่งจังหวะเว้ยจังหวะเนี้ยจริงๆไม่ต้องออกตัวก่อนก็ได้นะแต่เขาเลือกที่จะเฮ้ยเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเลือกที่จะยืนล้ำกว่านักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นนะครับเพราะอะไรคือถ้าเขาอ่านว่าแบบโอ้โหปกตินู่นนั่นนู่นนี่ผมว่าไม่ทันแน่นอนแต่เนี่ยเขาเลือกที่จะเฮ้ยอย่างน้อยฉันขอ step มาก้าวหนึ่งดีกว่าอย่างน้อยฉันได้เคลียร์อย่างน้อยฉันได้ดีเพราะสัญชาตญาณกองหลังมันนึกออกไหมครับมันไม่มีดังนั้นเนี่ยคุณต้องทำมากกว่าคนอื่นเว้ยมากกว่าคิดมากกว่าจังหวะมากกว่าคนอื่นซึ่งมันกลายเป็นว่าจังหวะเนี่ยพอเหมือนเขา move ก่อนนะครับก้าวก่อนอะไรเงี้ยตื่นตัวก่อนอ่ะมันเลยทำให้จังหวะเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนยิงแล้วเหมือนไปติดทางด้านของโซบอสไลแหละหรือเหมือนแบบแย่แล้วมันเป็นจังหวะปั๊มบอลกันสุดท้ายเนี่ยบอลเข้ามือทางด้านของอลิสันเบเกอร์ก็อย่างที่บอกครับว่าจังหวะเนี้ยถ้าเป็นแบ็คขวาคนอื่นที่สมาธิไม่มีนะครับหรือไม่ได้เคี่ยวมากไม่ได้อ่านเกมดีๆเนี่ยผมว่ายังไงก็โดนนะครับจังหวะนี้ก็ต้องชื่นชมวิธีการเล่นเกมรับของโดมินิค โซบอสไลเนาะโดยรวมสำหรับเกมนี้ทางด้านของโซบอสไลผมมองว่าโอเคนะถึงในเรื่องของแต้มสกอร์อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเป็นการขัดตาทัพที่ผมว่าสอบผ่านนะครับมันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณแบบ 6.5 อาจจะไม่ถึง 7 แต่อยู่ประมาณนี้ 6.5 ถึง 7 ซึ่งเป็นคะแนนที่โอเคนะครับระดับกลางๆอย่างที่บอกคืออาจจะโชคดีด้วยว่าบางจังหวะเนี่ยนิวคาสเซิลไม่มีกองหน้านะครับแล้วก็ตัวริมเส้นที่วันนี้เขาต้องเจอเนี่ยก็คือทางด้านของ ฮาวิบานอาจจะไม่ได้เคี่ยวมากเกรดไม่ได้ระดับสูงมากมาเลยอาจทำให้งานเนี่ยจากหนักมันกลายเป็นเบาได้นะครับไหนจะจังหวะสุดท้ายอีกนะครับที่ข้ามบอลหลอกให้ทางด้านของริโอเอ็นกูโมอายิงอีกเนี่ยถือว่าโอ้โหจังหวะนั้นหลอกจริงๆแล้วก็ผมว่าเป็นจังหวะที่อย่างที่บอกคือลูกซ้อมเลยนะครับแล้วก็หลอกจนทางด้านของนิกโป๊ปก็หลงแล้วในทางกลับกันตัวทางด้านดาวรุ่งอย่างริโอเอ็นกูมัวก็ยิงได้ดีจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าเกมเนี่ยถึงแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นแล้วก็ขึ้นนำ2-0แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาโดนตี 2-2 ก็ถือว่าในรูปเกมอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วผมยังมองว่าลิเวอร์พูลสามารถแก้ได้นะครับไม่ได้แบบโอ้โหน่าเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นในทางกลับกันอย่างที่ผมบอกคือผมเคยทำชิปชมทางด้านของโซบอสไลไปแล้วนะครับกับตำแหน่งใหม่ที่อาร์เนอร์สล็อตให้เล่นในตำแหน่งกองกลางซึ่งพอมาวันนี้ได้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาผมก็ต้องชื่นชมอีกว่าอาร์เนอร์สล็อตนะครับถือว่าเก่งในทางกลับกันตัวโซบอสไลก็ถือว่าเก่งเลยกับการลงเล่นนัดแรกในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วเล่นได้อยู่ในระดับดีเลยแหละนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับแฟนๆของลิเวอร์พูลคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับแมตช์นี้แล้วก็คิดเห็นกันอย่างไรกับตัวทางด้านของโดมินิค โซบอสไลก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับสำหรับวันนี้สำหรับทางด้านผม BM แล้วก็ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ